เด็กๆ คะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทบทวนเรื่องภูผากันนะคะคุณครูมีวิดีโอนะคะ ให้เด็กๆฟังและตอนท้ายวิดีโอจะให้เด็กๆฝึกอ่านตามด้วยนะคะ แล้วเราก็จะร่วม ตอบคำถามเล่นเกมกันนะคะ หลังจากนั้นเราค่อยเป็นการทดสอบเก็บคะแนน 10 คะแนนในเรื่องภูผานะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เด็กๆนั่งตัวตรงหลังตรงนะคะ ตามองที่จอหูฟังมีสติ นะคะ ตั้งใจเรียนนะลูกนะ เริ่มแล้วนะ ไปกันเลย
ภูผา สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราจะได้ทำความรู้จักกับภูผากัน แต่ก่อนอื่นเรามาทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะคะ ภูผา คำต่อมาคือ พ่อ คำว่าพ่อหมายถึง ชายผู้ให้กำเนิดแก่ลูก แม่ คำว่าแม่หมายถึง หญิงผู้ให้กำเนิดหรือเลี้ยงดูลูก หา คำว่าหา หมายถึง มุ่งพบ หรือพบ ให้ คำว่าให้ หมายถึง มอบ สละ อนุญาต ได้ คำว่าได้ หมายถึง รับมา หรือตกมาเป็นของตน ดีใจ คำว่าดีใจหมายถึง ยินดี ชอบใจ พอใจ ดูแล คำว่าดูแล หมายถึง เอาใจใส่ ปกปักรักษา ปกครอง รัก คำว่ารัก หมายถึง มีใจผูกพันด้วยความห่วงใย ภูผามีพ่อ ภูผามีแม่ พ่อให้ภูผามาหา พ่อให้ภูผาดูแลใบโบก พ่อให้ภูผาดูแลใบบัว ภูผารักใบโบก ภูผาดีใจได้ดูแลใบโบก ภูผารักใบบัว ภูผาดีใจได้ดูแลใบบัว ใบโบกใบบัว รักภูผา พ่อ แม่ รักภูผา รักใบโบก รักใบบัว ภูผา รักพ่อ แม่ รักใบโบก รักใบบัว ใบโบก ใบบัว รักภูผา รักพ่อ รักแม่ น้องๆได้รู้จักภูผากันแล้ว เรามาเล่นเกมสนุกๆกันนะคะ โดยการให้น้องๆเติมคำลงในช่องว่างให้ถูกต้องค่ะ
พร้อมหรือยังจ๊ะ พร้อมหรือยังจ๊ะ
พร้อมแล้วค่ะ
เด็กๆจะต้องเติมคำให้ครูนะลูกนะเด็กๆดู
พร้อมแล้วครับ
ครับเด็กๆดูประโยคนะลูกนะแล้วบอกครูว่าจะต้องเติมคำว่าอะไรนะลูกนะ ประโยคก็คือภูผามีอะไรเอ่ยจุดๆมีแม่
พ่อค่ะ
มีคำว่ารักมีคำว่าพ่อกับมีคำว่าดีใจเติมคำว่าอะไรดีลูก
พ่อ
เฉลยกัน เยี่ยมมากเลย เด็กๆตอบได้ถูกต้อง ประโยคต่อไปลูกพ่อให้ภูผาจุดๆใบโบกใบบัวทำอะไรลูก
ดูแล
ดีใจรักดูแล มาเฉลยกัน เยี่ยมมากเลย2 คะแนนแล้วนะจ๊ะ ประโยคต่อไปลูกภูผาจุดๆได้ดูแลใบโบกใบบัวเติมคำว่าอะไรดีลูก
ดีใจค่ะ ดีใจค่ะดีใจค่ะ
ก็ดีใจใช่ไหม
ใบบกใบบัว
มาดูกัน เยี่ยมมากเลยได้เพิ่มอีก1แต้ม ข้อที่4ลูกข้อที่4บอกว่าพ่อแม่รักจุดๆรักใบโบกรักใบบัวเติมคำว่าอะไรดีลูกภูผา
ค่ะ
โอเคมาเฉลยกัน เยี่ยมมากเล ย ข้อ4คะแนนแล้ว มาข้อที่5ลูกข้อที่5บอกว่าใบโบกใบบัวรักภูผาจุดจุดจุดพ่อรักแม่เติมคำว่าอะไรดีคะ
รักค่ะ
มาดูเฉลยกัน
รัก
เยี่ยมมากเลย
เล่นเกมสนุกสนุกแล้ว เรามาอ่านเรื่องภูผาเพื่อทบทวนกันนะคะ
ทีนี้เด็กๆอ่านตามนะลูกนะถ้ามันมีรูปลำโพงขึ้นมาให้เด็กๆอ่านนะคะ
ภูผามีพ่อ
ภูผามีพ่อ
ภูผามีแม่
ภูผามีแม่
พ่อให้ภูผามาหา
พ่อให้ภูผา มา
มันเร็วไปใช่ไหมลูกเมื่อกี้โอเค
พ่อให้ภูผามาหา
พ่อให้ภูผามาหา
เยี่ยมมากประโยคต่อไปเลย
พ่อให้ภูผาดูแลใบโบก
พ่อ
ให้ดูภูผาดูแลใบโบก
แลใบโบก
ต่อไปเลยนะคะ
พ่อให้ภูผาดูแลใบบัว
พ่อให้ภูผาดูแลใบบัว
ใบบัว
โอเคค่ะเวลาอ่านหนังสืออ่านกระชับคำนะลูกนะอย่าอ่านยามทาง
ภูผารักใบโบก
ภูผารักใบ
ผารักใบโบก
เยี่ยมมาก
ภูผาดีใจได้ดูแลใบโบก
ผาดีใจได้ดูแลใบ
ใบโบก
พยายามอ่านให้กระชับคำขึ้นนะลูกนะ
ภูผารักใบบัว
ผารักใบบัว
ภูผาดีใจได้ดูแลใบบัว
ผาดีใจได้ดูแลใบบัว
ใบบัว
ใบโบกใบบัวรักภูผา
ใบ
โบก
ใบบัว
ผาดีใจได้ดูแลใบบัว
โทษนะคะ เมื่อกี้ครูกดหยุดไม่
ใบโบกใบบัว รักภูผา
ใบโบกใบ
พ่อ
บัว
แม่
เมื่อกี้ไปถึ
รักภูผาบัว
งไหนแล้วลูก
โบก รักใบบัว
ภูผารักพ่อรักแม่
ภูผารักพ่อรักแม่
รัก ใบบัว
ภูผารักพ่อแม่รักใบโบกรักใบบัวนะคะ
ภูผารักพ่อแม่รักใบโบกใบบัว
รักพ่อรักแม่รักใบบัวใบบัว
ใบโบก ใบบัว รักภูผา รักพ่อ รักแม่
ใบบัวใบบัวรัก
<laughs>
รักภูผา รักพ่อ รักพ่อรัก แม่ พ่อรักแม่
มาต่อกันที่กิจกรรมฉายเดี่ยว
ช่วงฉายเดียว ตอนข้อไหนกันแน่
ใครถูกไหมคะทีนี้
ทบทวนกันไปแล้ว เรามาทำกิจกรรมกันนะคะ
ต้องปิดมา
โดยการให้น้องๆตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง
ตอบคำถามให้ถูกต้องนะคะ ภูผาได้ดูแลใคร แม่ใบโบกใบบัวพ่อ
ใบบัวใบบัว
แลใคร
ใบบัวใบบัว
ถูกต้องไหมคะใครตอบถูกเยี่ยมมากเลย
ใบโบกใบบัว ใครให้ภูผาดูแลใบโบก ใบ
ใบ
บัว
ใครเป็นคนให้ภูผาดูแลใบโบกใบบัวคะ
พ่อ
เยี่ยม
พ่อ
เลย
ภูผารู้สึกอย่างไรที่ได้ดูแลใบโบกใบบัว
ภูผารู้สึกยังไงคะ
ดีใจ
ดีใจ
มีรักดีใจดูแลเด็กๆตอบดีใจใช่ไหมคะมาดูเฉลยกันค่ะ มาก
ดีใจ
เลย
พ่อแม่รู้สึกอย่างไรกับภูผา ใบโบก ใบบัว
รู้สึกยังไงคะ รักใช่ไหมคะเยี่ยมมากเลย
รัก ใบโบกใบบัว รู้สึกอย่างไรกับภูผา พ่อและแม่
รู้สึกยังไงคะ
รัก
ดูแลดีใจรักรู้สึกยังไงเอ่ย
รัก
รัก
เยี่ยมมากเลยมาค่ะมากันเลยนะคะ
คำตอบที่ถูกต้องคือ ภูผาได้ดูแลใบโบก ใบบัว พ่อให้ภูผาดูแลใบโบก ใบบัว ภูผารู้สึกดีใจที่ได้ดูแลใบโบก ใบบัว พ่อแม่รักภูผา ใบโบก ใบบัว ใบโบกใบบัว รักภูผา พ่อและแม่ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับภูผาเพื่อนใหม่ของเรา
ทีนี้เราทบทวนกันเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาเข้าสู่ ประเด็นหลักสำคัญของเราเลย วันนี้ก็คือทดสอบเรื่องภูผานะคะ หยิบสมุดที่เด็กๆเขียนไว้เมื่อกี้ขึ้นมาลูก
รีบแล้วค่ะ
เหมือนเดิมนะลูกนะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่าน เดี๋ยวคุณครูจะ เด็กเลือกตอบเหมือนเดิมนะลูกนะ เด็กๆเลือกตอบลงไปในสมุดเหมือนเดิมนะคะ มาเริ่มกันเลย หน้าตาข้อสอบเราเป็นยังไง เห็นไหมคะ เราจะทำการทดสอบบทที่2เรื่องภูผากันนะคะ มาดูข้อที่1ลูก เดี๋ยวขออนุญาตขยายตัวหนังสือนิดนึงนะคะ เผื่อเด็กๆจะได้อ่านไปพร้อมกับคุณครูด้วยนะคะ ข้อที่1ถามว่า ใครให้ภูผาดูแลใบโบกใบบัว กอไก่พ่อขอไข่แม่คอควายพ่อและแม่ เลือกตอบค่ะ เสร็จแล้วไปต่อข้อที่2กันเลย ถ้ายังไม่ได้เลือกตอบรีบตอบนะลูกนะ ต่อไปข้อที่2ลูก ข้อที่2ถามว่าภูผารู้สึกอย่างไรที่ได้ดูแลใบโบกใบบัว ภูผารู้สึกอย่างไรที่ได้ดูแลใบโบกใบบัวกอไก่เบื่อ ขอไข่ดีใจ คอควายเสียใจ รู้สึกยังไง เบื่อดีใจเสียใจ ตอบเลย ง่ายนิดเดียว เมื่อกี้เราก็เล่นเกมไปแล้วนะคะ ต่อไปข้อที่3ลูก ข้อ2รีบตอบแล้วนะ ต่อไปข้อที่3แล้วนะภูผา ไม่ได้อาศัยอยู่กับใคร ภูผาไม่ได้อาศัยอยู่กับใคร ในเรื่องเราไม่พูดถึงใครก็คนนั้นแหละเนาะง่ายๆกอไก่ พ่อ ขอไข่แม่คอควาย ตา ในเรื่องไม่พูดถึงใคร เลือกตอบนะจ๊ะ เสร็จแล้วไปต่อข้อที่ 4 กันเลย ข้อที่ 4 ครอบครัวของภูผาอยู่ด้วยกันทั้งหมดกี่คน ใช้คำว่ากี่คนนะลูกนะ กอไก่3 คน ขอไข่4 คน ขอควาย5 คน ในเรื่องพูดถึงใครบ้างนะคะครอบครัวของภูผาที่เป็นคนนะลูกนะเพราะว่าเขาถามว่ากี่คนเราก็ต้องตอบเป็นคนนะลูกนะ ข้อที่ 4 จบไปแล้วต่อไปข้อที่ 5 ค่ะ ข้อ 5 พ่อมอบหมายหน้าที่ให้ภูผาทำอะไร พ่อมอบหมายหน้าที่ให้ภูผาทำอะไรกอไก่ดูแลใบโบกและใบบัว ขอไข่รดน้ำต้นไม้ในกระถาง ขอควายตัดหญ้าที่สนามหน้าบ้าน พ่อให้ภูผาทำอะไรเอ่ยเลือกตอบค่ะ โอ้ง่ายมากเลยเมื่อกี้ในเกมก็มีนะคะเราไปต่อข้อที่ 6 กันเลยง่ายๆเสร็จปุ๊บปั๊บเลย ข้อที่ 6จากเมื่อกี้นะใครตอบอะไรไม่รู้แหละจากคำถามข้อที่ 5ที่คุณพ่อมอบหมายให้ภูผาทำอะไรนะเด็กๆตอบได้แล้วเนาะให้ภูผาทำอะไร แล้วภูผามีความรู้สึกอย่างไร นะต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนะกอไก่ตกใจ ขอไข่ดีใจ ขอควายแปลกใจ ภูผารู้สึกยังไงลูก ที่พ่อให้ทำที่พ่อให้ทำงาน ที่พ่อมอบหมายหน้าที่ให้แล้วภูผารู้สึกยังไงกับหน้าที่ที่ตัวเองได้รับนะคะ เสร็จแล้วไปต่อข้อที่ 7 กันเลยจ้าข้อที่ 7 ถามว่าภูผารักใคร ในเรื่องบอกว่าภูผารักใครบ้างนะคะกอไก่รักพ่อแม่และใบโบก ขอไข่รักพ่อแม่และใบบัว ขอควายรักพ่อแม่และใบโบกใบบัว เลือกอันไหนเอ่ยเลือกตอบเลย เสร็จแล้วไปต่อข้อที่ 8 กันค่ะ ข้อที่ 8 มาแล้วนะจ๊ะข้อ 8 ถามว่าใบโบกใบบัว ไม่ได้รักใคร ใบโบกใบบัวไม่ได้รักใครกอไก่ภูผา ขอไข่พ่อแม่ขอควายน้อง ไม่ได้พูดถึงใครอะลูกในเรื่อง ไม่ได้พูดถึงใครล่ะ ง่ายนิดเดียวต่อไปข้อ9เลยนะจ๊ะ ข้อ9ลูกช้างทั้งสองรู้สึกอย่างไรกับภูผา พ่อและแม่ หรือจะถามอีกอย่างหนึ่งก็คือใบโบกใบบัวรู้สึกอย่างไรกับพ่อแม่และภูผานั่นเองนะคะ กอไก่รัก ขอไข่กลัว คอควายเกลียด อันไหนเอ่ย รักกลัวหรือเกลียด เสร็จแล้วไปต่อกันจากข้อสุดท้ายมาแล้วนะคะข้อสุดท้ายถามว่าในบทเรียนนี้นักเรียนคิดว่าคนกับสัตว์อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขเพราะอะไรทำไมทุกคนอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเพราะอะไรนะคะกอไก่เพราะความรัก ขอไข่เพราะมีความเข้าใจซึ่งกันและกัน ขอควายเพราะมีอาหารกินที่อุดมสมบูรณ์ เลือกอันไหนเอ่ยในเนื้อเรื่องเราสรุปว่ายังไงนะเมื่อกี้ ข้อสอบของคุณครู10 ข้อง่ายนิดเดียวนะคะ ทีนี้เด็กๆคะเหมือนเดิมลูก เหมือนเดิมนะคะ